หลักการไม่ยาก หลักการในข้อนี้คือเราจะใช้เรื่องค่ากลางของลำดับเลขแล้วก็ลำดับเลขา ในส่วนของค่ากลางเลขคณิตเขาบอกแบบนี้ ถ้าน้องมี A B C เรียงกันเป็นลำดับเลขคณิต พี่ขอใช้คำว่าเลขคณิตแล้วกันขี้เกียจเขียนลำดับ เรียงกันเป็นเลขคณิต เราจะมีสูตรค่ากลางก็คือเอา2ไปคูณตัวตรงกลางและเท่ากับหน้าบวกกัน ใช้ตอนที่3ตัวเรียงกันเป็นเลขคณิต ข้อนี้ใช้ได้เพราะ3ตัว3พจน์เรียงกันเป็นเลขคณิต ทีนี้มันก็ต้องมีค่ากลางเลขาด้วย ค่ากลางเลขาก็บอกว่าน้องจะต้องมีพจน์3พจน์เรียงกันเป็นลำดับเลขา ถ้าเป็นสูตรค่ากลางของเลขาเขาจะเอาตัวตรงกลางที่เป็น b ไปยกกำลังสองและเท่ากับหน้ากับหลังคูณกันเขาเรียกว่า a กับ c คูณกันเป็นลักษณะก็หนูทำไม่ได้ข้อนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันข้อฟังก์ชันบ้างหรือข้อนี้ต่อนะเขาบอกว่า 12x แล้วก็ x บวก y เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตก้อนนี้นะเป็นลำดับเลขคณิตแสดงว่าเขาให้น้องเนี่ยว่าเป็น3พจน์เรียงกันในลำดับเลขคณิตพอเป็น3พจน์ในลำดับเลขคณิตเนี่ยเราจะสามารถใช้สูตรค่ากลางได้สูตรค่ากลางเขาบอกว่าให้เอา2โซนนี้นะไปคูณตัวตรงกลางซึ่งตัวตรงกลางของเราอ่ะจะเป็น x ก็คือเอา2ไปคูณ x แล้วมันจะมีเท่ากับหน้าบวกหลังหน้าก็คือ12หลังก็คือ x บวก y ด้านขวามันจะเป็นหน้าบวกหลังก็เป็น12บวก x บวก y เป็นลักษณะนี้ยุบให้เหลือน้อยๆก็เอา x ย้ายไปลบ 2x น้องจะได้ x เท่ากับ12บวก y จริงๆคนนี้คือสมการที่1เพราะว่ามันติด2ตัวแปรหลังจากนั้นไปกันต่อจบแล้วนะอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะจบแล้วไปกันต่อในก้อนนี้เขาบอกว่ามันเป็น3พจน์ที่เรียงกันเป็นลำดับเลขาทีนี้พอมันเป็น3พจน์ที่เรียงกันในเลขาเนี่ยเราก็สามารถใช้สูตรค่ากลางเลขาได้แต่สูตรค่ากลางเลขาเขาบอกว่าเขาต้องเอาตัวตรงกลางไปกำลังสองเท่ากับหน้าคูณหลังซึ่งตัวตรงกลางก็คือ x เขาจะเอา x มายกกำลังสองเอาตัวตรงกลางมากำลังสองเท่ากับหน้าก็คือ12หน้าก็คือ12ไปคูณกับหลังก็คือ x คูณ y ทันพี่ไหมเป็น 12xy และข่าวดีก็คือ x ด้านขวาไปตัด x ด้านซ้ายได้เราจะได้ x เท่ากับ 12y เป็นสมการที่2 หลังจากนั้นที่พี่ทำก็คือแทน1ใน2เลย แทนสมการ1ในสมการ2ก็สมการ1เขาบอกว่าเจอ x ให้เปลี่ยนเป็น12บวก y แสดงว่าเจอ x ตัวนี้น้องก็เปลี่ยนเขาเป็น12บวก y และก็เท่ากับ 12y เดี๋ยวพี่อ่านคอมเมนต์นะ แล้วน้องก็เอา y ที่ได้ย้ายไปลบ 12y น้องก็จะได้12เท่ากับ 11y ดังนั้น y ที่ได้11คูณอยู่ก็ต้องย้ายไปหาร y ที่ได้ก็จะตอบ12ส่วน11แต่เขาถามว่า y มีค่าใกล้เคียงข้อใดมากสุดน้องก็ต้องไปประมาณตัวเลขใครประมาณได้เท่าไหร่จิ้มบอกพี่หน่อย ถ้าเป็นพี่นะหารยาว ถ้าเป็นพี่นะ พิมพ์ไม่ถนัดตัดกันไม่ถนัดหารสั้นด้วยอ่ะหารยาว เดี๋ยวโชว์น้องด้วยว่ะ น้องบอกไม่อยากเห็น11 1 11เหลือเลข1 11คูณใครได้1ไม่มีใส่จุดเติม0 11คูณใครได้10ไม่มีถ้าไม่มีต้องใส่0บนแล้วก็0ล่าง11คูณใครใกล้เคียง100ก็ต้องเป็น11 9 99เหลือเศษ1พี่ว่าพี่พอแล้วอะเพราะว่าเขาให้ประมาณ ก็ มันเกิน9มันเกิน5ก็ปัดเป็นเลข1มันจะตอบ 1.1 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 1.1 นั่นเองเอาเรื่อง
สำหรับใครที่ไม่อยากไปลองผิดลองถูกเอง และอยากจบ Netsat ใน 20 วัน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต netsat อัปเดตใหม่ ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,290 บาท แต่ถ้าเราสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่ 2 ชวนเพื่อนสนิทอะตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปราคา 999 บาท ฟรีหนังสือ 2 เล่มที่ใช้เรียนในคอร์สอะมูลค่า 200 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math_daf มีตัว at sign โดยพี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน